สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ฤกษ์งามยามดีนะคะ น้ำแข็งพร้อม อุปกรณ์ทุกอย่างพร้อมนะคะ ก็วันนี้จะมาลองทำเมนูปั่นผลไม้นะคะ เป็นเมนูแปลกใหม่ที่มันดูเหมือนไม่แปลกใหม่เนาะ ก็แต่เราไม่เคยกินไง สำหรับเราเราก็เลยคิดว่ามันแปลกใหม่ก็คือ วันนี้เราจะมาทำสมูทตี้กล้วยน้ำว้านะคะ จริงๆแล้วเนี่ยได้ไอเดียมาจากเพื่อนบ้าน เพราะว่าเพื่อนบ้านเขาเอากล้วยน้ำว้ามาแบ่งปันให้หวีนึงแล้วเขาก็แนะนำว่าเออลองทำเป็นเมนูปั่นดูนะอร่อยดี สมูทตี้อยากได้ความเปรี้ยวๆเหมือนโยเกิร์ตแล้วก็ใส่มะนาวแทนกรณีถ้าเราไม่มีโยเกิร์ตนะคะ ทีนี้นมเนี่ยก็ถ้าจะให้ดีอ่ะเป็นนมเป็นนมรสหวานนะคะก็มันจะมีความหวานในตัวอยู่แล้วโดยที่เราไม่ต้องมาเติมน้ำหวานน้ำเชื่อมต่างหากเลยนะคะ แต่ทีนี้เรา ใช้ของที่มีก่อนเนาะก็เป็นนมแลคตาซอยนมถั่วเหลืองก็ได้ เอาละเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะว่าหน้าตาและรสชาติจะออกมาเป็นยังไงนะคะทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วเนี่ยรสชาติหวานมากหวานน้อยก็ขึ้นอยู่กับความชอบของแต่ละคนเนาะเดี๋ยวเราลองมาดูกันค่ะ โอเคค่ะตอนนี้เราก็จัดเตรียมทุกอย่างไว้พร้อมแล้วนะคะมีน้ำมะนาวใช้หนึ่งลูกนะคะกล้วยน้ำว้าหนึ่งลูกนมไม่ถึงกล่องนะคะเพราะว่ากล่องนั้นมันห้าร้อยมิลลิลิตรเนาะเอามันเหลือมันเหลือประมาณ ไม่ถึงครึ่งกล่องอะค่ะก็เลยใช้เทให้หมดเลยแล้วก็เป็นน้ำแข็งน้ำแข็งนี่เรา กดมาจากตู้เซเว่นนะคะมันจะเป็นก้อนละเอียดนิดนึง เอาละเดี๋ยวเราไปปั่นกันเลยดีกว่า โอเคค่ะก็ปรากฏว่า เหมือนเราใส่น้ำแข็งน้อยเนาะเพราะว่านมเราเยอะไงอืมนมเยอะอะ <laughs> ก็เดี๋ยวจะแก้ด้วยการเพิ่มน้ำแข็งเข้าไปอีกนะคะก็เดี๋ยวปั่นเพิ่มอีกนิดนึงเดี๋ยวลองชิมดูก่อนดีกว่าแต่แบบกลิ่นมะนาวแรงมากเลยเมื่อกี้ อืม อร่อยอร่อยอร่อย หอมนมถั่วเหลือง ได้กลิ่นมีรสความเปรี้ยวของมะนาวแล้วก็ หอมนัวๆ กล้วยน้ำว้าแบบละมุนละมุนอ่ะ อืม โอเคค่ะเติมน้ำแข็งนิดนึงเยี่ยม เรียบร้อยแล้วค่ะเราใส่น้ำแข็งเพิ่มเข้าไปแล้วก็เห็นไหมเนี่ย <laughs> แบบว่าถ่ายได้ทุลักทุเลมากเลยนะคะไม่มีที่ตั้งกล้องต้องหา location วางนี่ค่ะเนื้อมันก็จะ นี่นะคะ เนื้อมันก็จะแบบเป็นเกล็ดละเอียดแล้วก็ดูเกาะตัวดีกว่าตอนแรกขึ้นเยอะเลยนะคะโอเคเดี๋ยวเราก็จะมาเทใส่แก้ว เขย่าเขย่านิดนึงนะคะเหมือนที่เวลาแบบเราไปซื้อน้ำแล้วแม่ค้าเขาทำกันเพราะว่ามันจะติดอยู่ตรงช่วงตูด น่าจะไม่รอด <laughs> ภาพไม่สวยแล้วอะ <laughs> ทุลักทุเลจริงๆค่ะ โอเคค่ะสำหรับเมนูสมูทตี้กล้วยน้ำว้าในวันนี้นะคะ ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็หลังจากที่ได้ลองชิมรสชาติดูก็ ส่วนตัวนะคิดว่าโอเคเลยสิบคะแนนให้เท่าไหร่ก็ สักประมาณ แปดถึงเก้า คะแนนแล้วกัน เพราะว่าส่วนตัวเป็นคนชอบลองอะไรแปลกๆอยู่แล้วแล้วก็โอเคอะรสชาติแบบนี้จืดๆเปรี้ยวๆหวานๆนัวๆนิดนึงไม่หวานมากนะคะหอมนมถั่ว อ่า แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือมันเป็นเมนูสุขภาพที่ช่วยในเรื่องของระบบขับถ่ายโดยตรงอุ๊ยย้อยแล้ว มัวแต่มัวแต่ลีลาในการรีวิวนะคะโอเคค่ะ เพราะว่ากล้วยน้ำว้าเนี่ยก็มีอ่าคุณสมบัติในการช่วยในเรื่องของระบบขับถ่ายอยู่แล้วด้วยนะคะ แล้วก็ได้ความเปรี้ยวของมะนาวเข้าไปอีกนะคะ ก็เพื่อนๆลองทำดูเนาะเราว่ามันเป็นเมนูที่น่าโดนมากๆเลยนะคะ โอเคค่ะสำหรับครั้งนี้เราก็จากลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเจออะไรเด็ดๆมาแนะนำอีกคราวหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีจ้า